อย่าลืมนะครับ ฝากกรุณานะครับ ช่วยแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์เยอะๆนะครับนะพวกนี้มันจะอยู่ไม่ได้ครับตราบใดที่แดงสามวาไม่อยู่ครับ มึงน่ะละตบัดสัตว์นะครับ ไปเดินกับไอ้แก้วสรรน่ะ ไปจูบปากไปยอมรับไอ้แก้วสรรน่ะมึงนั่นแหละ <laughs> แต่ตัวเองไม่รู้ครับว่าตัวเองน่ะนะครับ มันโง่ขนาดไหน มันไม่รู้ว่าตัวมันคือตัวตบัดสัตว์แต่จตุพรน่ะโง่ไม่รู้
ไม่เอาด้วย
มันมีสว250คนไปรวมด้วยครับ จะไปใส่ร้ายว่านะครับ ท่านอุ๊งอิ๊งพรรคเพื่อไทยนะครับ นะตบัดสัตว์ตบัดสัตว์นะครับ มึงน่ะละตบัดสัตว์นะครับ ไปเดินกับไอ้แก้วสรรน่ะ ไปจูบปากไปยอมรับไอ้แก้วสรรน่ะมึงนั่นแหละ <laughs> แต่ตัวเองไม่รู้ครับว่าตัวเองน่ะนะครับ มันโง่ขนาดไหน มันไม่รู้ว่าตัวมันคือตัวตบัดสัตว์ครับ นะ เห็นหรือยังครับ พรรคเพื่อไทยไม่ได้ตบัดสัตว์ครับ แล้วพรรคเพื่อไทยก็ไม่ได้ไปร่วมกับพรรคสามลุงครับ พรรคสามลุงมาร่วมครับ นะต้องพูดความจริงครับ นะ เพราะว่าตอนนั้นน่ะ ต้องเข้าใจนะครับ ที่พิธานี่ ตกสวรรค์เพราะอะไรครับท่านผู้ชมสวไงครับ250ตัวเขาไม่เอาด้วยสวใครแต่งตั้งมาประวิตรไง ประวิตรประยุทธ์อนุพงศ์ <laughs> สวรักษ์ตั้งมานะธรรมนูญก็อยู่นั่นครับ นะสมเจตอย่างนี้มีแต่แก๊งระดับนะครับ นะรุ่นใหญ่ทั้งนั้นเลยครับ สมชายแสวงการธรรมนูญ สุทธิสมานอาจารย์วันชัยสอนก็อยู่ในนั้นหมดครับ ก็ไม่เอาไง นะหมอพรทิพย์ไอ้หมอ นะหมอผีเนี่ยเขาก็ไม่เอาไงทำไงล่ะจตุพรมึงเถียงสิเถียงสู้ด็อกเตอร์พีรพัฒน์ไม่ได้ครับไม่ใช่เถียงครับเหตุผลสู้เขาไม่ได้ มันตบัดสัตว์ตรงไหนล่ะ นะครับ เพราะว่าสวไม่เอาไง ในเมื่อสวไม่เอาจะไปรอ9 เดือนจนสวพ้น หมดอายุนะครับ นะไม่ได้ประเทศชาติจะรออะไรได้ ทำไมต้องไปรอครับ นะ ทำไมไปรอพรรคการเมืองพรรคเดียวครับจะต้องรอให้สวพ้นสภาพนะก็สวตั้งกันเองอีกครับเลือกกันเองอีกนี่มาเนี่ยทำยังไงล่ะ นะครับก็ควายมันอีก นะ เราต้องมาพูดความจริงนะครับนะสวควายฝ่ายมันอีกครับ นะ จากเลือกตั้งแล้วมาเลือกตั้งกันเองอีก ก็เป็นของนะครับร่างทรงของประยุทธ์ประวิตรเหมือนเดิมครับจะทำยังไงล่ะ นะ พูดง่ายๆก็คือประวิตรประยุทธ์เขาก็กลัวไงครับ เขากลัวครับเขาลงจากหลังเสือเขาต้องเอาคนของเขาเข้ามาด้วยไง นะเขาก็เอาสวครับ ไปชนไงครับท่านผู้ชมง่ายๆ จตุพรมันโง่ไงไปเถียงกับดร.พีรพัฒน์ดร.นิวครับ โอ้โหครับ เคสามถุยก็ไปสู้เขาไม่ได้ครับ นะจตุพรมึงจบชีวิตนะครับไอ้เมียสามลูกห้าเนี่ย มีเงินนะครับส่ง ร้อนตัวเองครับท่านทักษิณท่านไม่ได้บอกเลยครับว่าใครครับแต่ร้อนตัวเองครับ นะ โอ้โหคูเลยครับ ถ้าหมด ถ้าไม่มีทางสู้ก็ต้องลงถนนก็ลงไปสิครับใครห้ามมึงครับ มึงลงมาเป็นปีแล้วนะครับม็อบปปท.ลงมาเป็นปีแล้ว นะครับมึงยังโง่มึงยังไม่รู้หรือว่ามันไม่ขึ้นประชาชนไม่เอา ถ้าแน่จริงลงสสเขตครับส่วน จะรู้ว่า นรกมีจริงครับนะผมท้าเลยครับ นะ ผมท้าเลยว่า สอบตกครับลงสสเขตไม่เหลืออย่างจุลินอย่างนี้ครับสมัยหน้ามันจะได้เกิดไหมนะครับผมดูไอ้จุลินนะครับ นะเพราะว่า ทำการเมืองจนพรรคตัวเองเจ๊งครับท่านผู้ชมยังไม่รู้สึกตัวอีกครับเจ๊งไม่รู้สึกตัวนะยังไม่รู้อีก นะผมก็ชื่นชมคนรุ่นใหม่นะครับ นะที่เขารักษา พรรคเขาไว้นะครับเดชดิษอย่างนี้เขารักษาไว้ นะชัยชนะอย่างนี้เขารักษาพรรคเขา นะครับเพื่อเป็นตำนานสร้างตำนานให้พรรคเขา ถ้าไปฟังนะครับนายชวนเนี่ย <laughs> ไม่เหลือครับเหลือแต่ตอพรรคนะ เห็นหรือยังครับ สาธิตวงศ์หนองเตยหายไปไหนนะครับหลุดหมด นะครับเขาไม่เอาไงครับปากเก่ง วาทกรรมเก่งครับแต่ประเทศชาติเดินไม่ได้ นะเห็นไหมครับประชาธิปัตย์วีรกรรมเห็นไหม อุบลชนะครับ นะ300,000 กว่าครับ การตินันครับชนะ อุตรดิตถ์ก็ชนะ นะเพราะว่าพรรคประชาธิปัตย์เห็นไหมครับ นะ เล่นการเมืองไม่ให้เกียรติประชาชน เขาเลือกมาให้คุณทำหน้าที่ในสภาคุณก็มาเป่านกหวีดไง นะมาเป่านกหวีดมันเป็นไปได้ยังไงครับ รัฐบาลยิ่งลักษณ์แทนที่คุณจะทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านที่ดีตรวจสอบรัฐบาล ตามที่มันควรจะเป็น เข้าสภาก็โอ้โหครับ จิรยุทธ์ห่วงทรัพย์ก็โดนบีบคอครับท่านผู้ชม นะแก๊งเชือกสุบรรณครับบีบคอในสภา นะ รังสีมาล่อรัศมีก็ลากเก้าอี้สภาประธานสภาครับดูสิครับ มันเป็นพรรคการเมืองเหรอครับอย่างนี้ผมถามหน่อย แล้วคนใต้นะครับภูมิใจเลยครับที่มีพรรคการเมืองแบบนี้ นะ ภูมิใจเลยครับ ที่มีพรรคการเมืองตัวแทนของท่านมาทำแบบนี้ในสภา ไอ้หมอวโรก็โอ้โหกระดาษครับท่านผู้ชมเพี้ยงใส่ท่านสมศักดิ์เกียรติชลนนท์ครับ โต๊ะเกือบตกโต๊ะครับท่านผู้ชมเกือบตกเก้าอี้ รังสิมาก็ลากครับ วุ่นวายครับสภา นะครับ อย่างนั้นถือว่าพวกมันไม่ให้เกียรติประชาชน ดูถูกพี่น้องประชาชนครับ กล่าวหาว่าประธานไม่เป็นกลางครับ นะประธาน ยุคไหนก็เป็นกลางทั้งนั้นแหละครับ นะ คือพูดบางเรื่องนะครับมันก็มีนะครับกฎเกณฑ์ครับ นะมันก็มีระเบียบการประชุมครับ นะจะให้คุณปล่อยพูดปล่อยให้คุณนะครับด่าคนอื่นฝ่ายเดียวใส่ร้ายคนอื่นฝ่ายเดียวได้ยังไงประธานเขาก็เป็นคนครับ นะ มันก็มีระเบียบการประชุมครับ ถ้าพูดเกินประธานมีอำนาจในการควบคุมครับ ระงับเหตุควบคุมการประชุม นั่นแหละครับวีรกรรมที่มันสร้างไว้ไอ้นะครับ นะ เป็นไงครับ สาธิตวงศ์หนองเตยนะครับ อย่างไอ้เทพไทยเสียมพงษ์นะ ศิริโชคโสภาอย่างนี้ครับ ไปใส่ร้ายว่าท่านยิ่งลักษณ์นัดใครไว้ โอซีซั่น <laughs> เห็นหรือยัง โอ้โหพรรคการเมืองพรรคนี้ครับ มันเถื่อนมากครับท่านผู้ชม เถื่อนถอยแล้วไม่ให้เกียรติคนเลือกด้วยนะ เห็นไหมครับ มันไปล่อสักตัวไหม นะ พูดง่ายๆตามภาษาชาวบ้านนะครับท่านผู้ชมสามหนุ่มสามมุมมันนะครับ ไอ้เทพไทย นะครับไอ้สิริโชคโสภา ถ้าพูดภาษานะครับ บ้านๆก็คือ นายกไปนัดเด็กไว้ครับ แต่ผมไม่บอกว่านายกคนไหนนะที่มันกล่าวหา นะครับ นายกไปนัดเด็กไว้ที่โพซีซั่น ดูสิครับ แม้แต่ลูกชายนายกมันก็ไม่ไว้ครับมันเหยียบย่ำทั้งหมดคนพวกนี้ ผมถึงว่าฟ้ามีตาสวรรค์มีใจครับพวกมันเนี่ยนะครับไม่มีที่ยืน นะไอ้นี่พิษอินทรสมบัติอย่างนี้ถาวรเสเนียมอย่างนี้ครับ นะสมัยท่านทักษิณมันก็ไปฟ้องกกต.ครับ กกต.ติดคุกวาสนาเพิ่มลาภ กรรมการท่านเป็นกรรมการนะครับ การเลือกตั้งขนาดนั้น นะแค่นะครับ แค่ให้มีการเลือกตั้งครับ หันหลังออกครับ นะ ท่านเข้าไปในคูหาที่จะกานะครับ นะที่จะกา นะครับบัตร ท่านชุดคณะกรรมการเลือกตั้งชุดของท่านป้าวาสนาเพิ่มลาภให้หันหลังออกครับแค่นั้นเองครับ นะ มันบอกมันไปร้องนะครับ มันไปร้องศาลรัฐธรรมนูญครับ นะมันไปร้องบอกว่าการเลือกตั้งไม่เป็นความลับท่านผู้ชมดูสิครับ มันก็มีนะครับ หน้าม้าไปถ่ายรูปว่าโอ้เห็นครับเห็นกาเบอร์ใดเบอร์ใด นะนั่นคือวีรกรรมของนะครับ ถาวรเสนี นะ เห็นหรือยังครับ มันเป็นอย่างนี้นะครับคนพวกนี้ นะสร้างความชิบหายสร้างความวุ่นวายทำลายที่ผมบอกว่าเป็นเพี้ยกระโดดเป็นกาฝากนะครับ ในการปกครองในระบอบประชาธิปไตย คนพวกนี้นะครับ นะไม่ได้สร้างสรรค์ ไม่ได้ยึดหลักการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ท่านวาสนาเพิ่มลาภก็โดนติดคุกครับ <laughs> นะรัฐธรรมนูญปี 40 ก็พวกนี้ครับทำร้าย ถ้าอย่างนั้นท่านทักษิณก็ยังอยู่ครับ นะไอ้ไทยกรก็ไปจัดฉากครับ ว่าท่านทักษิณหลังยุบสภาแล้วนะครับยุบสภาคุณต้องลงเลือกตั้งใหม่สิครับ แต่คุณบอกว่าท่านทักษิณเอาเปรียบดูสิครับพรรคเก่าพรรคแก่พูดได้ยังไง บอยคอตการเลือกตั้งไม่ลงเลือกตั้งครับ จากนั้นกระจรประสาท พรรคมหาชนขนาดนั้น อเนกเหล่าธรรมทัศน์ เป็นเลขาขนาด นะไม่ลงเลือกตั้ง นะครับบรรหารก็ไม่ลงครับ